มาส่งเสริม ให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า บุตรบริวารข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความเจริญ ด้วย อายุวันนะ สุขะพละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจันไร ทุกทิวาราตรี กาลนานเธอ สาธุสาธุสาธุบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน สาธุสาธุสาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย
รวยดังๆนะครับเดี๋ยวไม่รวยนะ รวย
อาจจะพ่อหลงส่งสบายก็มี
อ่าอ้าวไปเลย
ต่อแถวต่อแถว เราทำบุญใส่บาตรเนาะยี่สิบใส่บาตรห้าสิบใส่บาตรคนไหนหยอดบาทร้อยมีของดีให้
เดี๋ยวไปลด
ถ้าหยอดร้อยมีของดีให้
ลดใต้ต้นไม้เลยครับ
ชอบดีให้เคาะ
อ่า
เคาะเคาะความรวยออกไปเพื่อความรวย
เชิญครับนะ
เออ เอาอย่าลืมเอานาบุญยาวาสนา
ทำบุญหนึ่งร้อยได้ของดีอาจารย์แป๊ะนะครับ
add ไลน์ add ไลน์ไปลุกลุกเดี๋ยวหมดเวลานะ
ครับสาธุสาธุครับ
เร็ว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  เอาโทรศัพท์ไป add ไลน์ด้านหลังมาแป้งเนี่ยด้านหลังพระเนี่ยมีเสาไป เอาของดีด้วยไป เร็ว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 ยาวาสนาที่ดังมีโคไว้โคไว้
ทำบุญได้นะครับ
วาสนาก็มากไอ้ห่าชาตินี้
หยอดตู้เลยครับหยอดตู้เลยครับ
เอาโทรศัพท์ add ไลน์ด้านหลัง
ขอบคุณครับสาธุสาธุอ่าหนึ่งร้อยได้ของดีไป
ยาวาสนาที่ดังมีเท้าที่ละทู
เสร็จแล้วไปนั่งที่เรากรวดน้ำครับ
พกไว้ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวย
อ่าหนึ่งทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้ของดีไปนะครับ
เราจะดูข่าวสารวัดสว่างอารมณ์มา
ได้ของดีไปนะครับสลิ
บางคนมาวัดสว่าง
ต่อเงินต่อทองนะครับ
โอ้ วัดสว่าง เขาไปวัดไหนมาไปวัดสว่างมาวัดสว่างไหนบางเล
นะครับหนึ่งร้อยบาทได้รับนะครับ
วัดสว่างบางเล มาตอนเช้า แล้วก็ถึงวัดสว่างอารมณ์พอถึงวัดสว่างก็หันแก่ วัดสว่างบางหลวงพ่อสงฆ์มีสองวัด เอาเร็ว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 เออรับของดีด้วย
อ่าได้ได้ของดีเลยครับได้ของดีทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อย่าเท้าไอ้เท้าไอ้ อย่างวาสนาที่ดังมันมี
รับแจกพยานฟรี นะทำบุญตามกำลังเราแต่ถ้าใครทำบุญหนึ่งร้อยนะหลวงพ่อจะมีของดีให้นะครับเออมีรับของดีจากหลวงพ่อไป อ้าวรับอ่ารับแจกพยานฟรีจ้ะ รับแจกพยานฟรี อ่าเดินจ้ะ เอามาครับทำบุญตามกำลังเรา เออทำบุญหนึ่งร้อยมีของดีให้นะครับต่อตามกันมาโยมส่วนสังฆทานนะครับก็คงมีหนึ่งรอบเนาะ
นะครับทำบุญหนึ่งร้อยได้ของดีจากอาจารย์แป๊ะนะครับ
ใครจะถวายสังฆทานก็อีกหนึ่งรอบเอาเชิญจ้ะ ซองกฐินยังพอมีนะโยมใครยังบุญอ่าใครจะร่วมทำบุญกฐินนะครับซองกฐินด้านนี้นะ เออทำบุญได้นะครับแต่หยิบไปให้แจกพี่แจกน้องแจกเพื่อนแจกฝูงกัน
อันนี้อันนี้ซองละเท่าไหร่
เอาทำบุญตามกำลังเราแต่ถ้าใครทำบุญหนึ่งร้อย
ซองเท่าไหร่
รับของดีจากหลวงพ่อแป๊ะไปเออ
อ๋อนึกว่าถ้าร้อยหนึ่งสิบซองก็
เป็นต่อเงินต่อทองนะจับเงินจับทอง
เอาของดีไปสิบองค์ <laughs> โอเคอย่างเงี้ยได้ได้
นะมาดูเงินมาดูทองเอาเออมา ปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อจะนำไปซื้อโลงศพนะครับด้านซ้ายมือรับแจกผ้ายันฟรี เอาเชิญครับเชิญครับนะเข้ามาเลยครับ ยืนให้ตรงหลวงพ่อนะครับเดินให้ตรงมาเลยเนาะเออทำบุญด้วยกัน
ช่วงนี้ก็จะมี
เออทำบุญด้วยกันนะครับเชิญนะครับเออเดินได้เลยครับเดินมาเลย
ภาคกลางหรือว่าที่เราผ่าน ภาคอีสาน
เดินเลยครับเดินได้เลยนะครับทำบุญตามกำลังเรานะครับ
ก็
ทำบุญตามกำลังเราแต่ถ้าใครทำบุญหนึ่งร้อยก็จะมีของดีให้
มา
รอบนี้ใช้ระบบเคาะเอานะเคาะเอา เคาะเอาความซวยทิ้งไปเหลือแต่ความร่ำรวยนะโยม เหลือแต่ความร่ำรวย
ที่สวนใหญ่
นะครับ
แล้วก็
เดินครับเดิน
ที่
เอาต่อตามกันมาโยม
ที่ตลาด
เดินต่อตามกันมานะครับ เอาเคาะเอารอบนี้ใช้เคาะเอา เออรับแจกผ้ายันฟรีนะนายโยมรับแจกผ้ายันฟรีนะครับรับแจกผ้ายันฟรี โยมท่านใดที่จะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับร่วมทำบุญด้วยกัน นะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ตัวนะครับวันนี้จะมีการลงยันในช่วงบ่ายสองโมง หลวงพ่อแม่ จะลงยันที่หลัง
ดูดิดูดิ
เปิดฟ้า เปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดเส้น
ดูดิดูดิ
ได้หมด
เอามา ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญกับหลวงพ่อแป๊ะเออมา ปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อจะนำไปซื้อโลงศพนะครับปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อจะนำไปซื้อโลงศพเนาะทำบุญตามกำลังเราแต่ได้ทำบุญร้อย หลวงพ่อจะมีของดีให้นะครับทำบุญตามศรัทธาเรา แต่ถ้าโยมทำบุญหนึ่งร้อยก็จะมีของดีให้นะครับ เชิญครับ อ่า รอบนี้ใช้ระบบเคาะเอา เออเคาะเอาความซวยทิ้งไปเหลือแต่ความร่ำความรวย ให้แก่ญาติโยมนะครับ ใครที่จะร่วม ต้องมาเคาะก็เอาเชิญ เคาะได้นะครับทำบุญตามกำลังเรานะครับทำบุญร้อยมีของดีให้นะโยม ร้อยจะมีของดีให้นะครับ ทำบุญหนึ่งร้อยก็จะมีรับของดีจากหลวงพ่อแป๊ะไปนะ อาเชิญจ้ะ ทำบุญด้วยกันนะครับปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อจะนำไปซื้อโลงศพนะครับปัจจัยส่วนนี้หลวงพ่อแป๊ะจะนำไปซื้อโลงศพนะครับ เชิญได้นะครับรอบนี้ใช้ระบบเคาะเอา เออรอบนี้ใช้ระบบเคาะเอาเคาะ
ตั้งใจครับตั้งใจ พอดีเลิกเลิกดีเทวดามาโปรด เลิกงามยามดีเทวดามาโปรดเย็นสบาย ก็พนมมือและอธิษฐานนะครับในการขอสิ่งจากพระขอพรจากเทวดาตรีมูรติ ข้างบนก็จะเป็นองค์พ่อพระศิวะ ถัดลงมาก็พระนารายณ์ถัดลงมาก็องค์ เราไม่ต้องมีอาจารย์นี่ เอาเอาอย่าง ฮะยกเองนะ ยกไว้ยกไว้ ยิงไม่ออกทำไม่เข้ายิงไม่ออกทำไม่เข้ามีอาจารย์ยิ่งไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี อิตวา นา เมตังระเมตา มะหันตา อาวิกิตจิตาปริตังวนานโต สัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขรตเต จันตลิเทวิมา เน อิเปละเท ยะคาเมตลุวนาคาหะเนเคหะมวัตุมิเก เต ภุมาจายันโตเทวาทลาทลาอิกะเมยะขะคันทัพพนาคา เตพันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนัง สาธโวเมโสนันโต ธรรมัสสวนกาโลอายังภาคันตาธรรมัสสวนกาโล อายังภาคันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขภาพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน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  รวยไม่รวย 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 วันที่ วันที่ ถูกแล้วไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าพระธาตุทั้งหลายเจ้าพระบิดาทั้งหลายเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมเทวประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติกับพ่อญาติกับแม่ญาติกับผัวญาติกับเมียแม่ยานางเรือแม่นางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบิน จงมา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิดข้าพเจ้าข้า รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วพระการพ่อปู่พระย่าพระท้าวเวียหลวงพ่อท้าวพระนางหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบครองเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเทพ ลงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดไปข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปีขอร้ายออกไปหายไป ขอร้ายออกไปหายไปขอร้ายออกไปหายไปขอร้ายออกไปหายไป ขอร้ายออกไปหายไป คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล
แล้วก็นึกเอาอธิษฐานเอานะ นะ โชคลาภอำนาจวาสนา จงเกิดขึ้นแก่เรา นะ นึกเอาอธิษฐานเอา
โอ้โห ทำอะไรแค่ไม่รวย แต่มือที่ยืนที่ยืนเนี่ยเอาแบบสบายสบายลูกเออ แต่ยืนเดินเอารถมาทำงานรองเท้าใส่เหรอเอาแบบบ้านๆเนาะ เอาแบบบ้านๆแค่ไม่รวย แค่ไม่รวย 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 ทำอะไรทำอะไรแค่ไม่รวย แจ้งให้รวย ใส่กระเป๋าตังค์รวยรวยรวย วางหน้ารถแคล้วคลาดปลอดภัย วางหน้าร้านค้าซื้อง่ายขายคล่อง เนาะ พกไว้พกไว้ ก้าวไปที่